ครับพบกับผมอีกครั้งนะครับโน้ตประตู 5 นะครับ
โอเค 4รอบสนามสำหรับ lady นะครับ
มาดูรุ่นที่2นะครับ
4 รอบสนาม
เลดี้นะครับ
โอเคพร้อมนะครับพร้อมหน้าเกตพร้อมครับ
4 รอบสนามครับ นี่ครับ เป็นเลดี้นะครับไม่ธรรมดานะครับมือแต่ละอัน อันนี้น่าจะเป็น
ธงว่าไงครับธงพิตตี้ว่าไง
ขว้างนะครับ เสียเงิน
หยุด เป็นไดอันนั้นติวกันบ่แล้วจะเชื่อบ่อันนั้นก็ได้ พร้อมเลยครับพร้อมเลย
มาดูรุ่นเลดี้นะครับ รุ่นนี้รถประมาณ 6-7 คันนะครับ
รถ301นะครับ ขับโดยคุณน้ำฝนนะครับอดีตนักแข่งมือต้นๆเลดี้ของภาคอีสานออกนำเลยนะครับนำเลย นะครับนำมันเลยใครล่ะนำมันเลยก็ได้ <laughs> ไอ้เพมนะครับ เพมชมรมกุมภาวะปีส่งเข้าประกวดเป็นหญิงแกร่งนะครับคนนี้นะครับเจ้าพีม เข้ามาเลยนะครับสำหรับมือใหม่อีสานให้เอารถเข้าเกตสตาร์ทณเวลานี้นะครับมือใหม่อีสาน
โอ้โห โดดเหมือนผู้ชายเลยครับผู้หญิงนะครับนะเอาเรื่องนะครับ แล้วนี่เป็นมือตึงๆอยู่นะครับดูครับไม่ผู้ชาย
ยาวเลยนะครับสำหรับเจ้าทีมใช้รถ WR น่าจะเป็นรถของทีมขุนศึกนะครับทีมเสียเอ็ม นะครับยาวๆนะครับสำหรับเด็กคนนี้นะครับเป็น มือตึงของภาคอีสานคนหนึ่งในรุ่นเลดี้นะครับเจ้าพีมใช้รถ
โดดนะครับ มาครับ ผู้นำนะครับ
WR จริงๆนะครับ
ที่1นะครับ
ใช้รถเบอร์04ของขุนศึก
ที่ 2
ที่ 2เป็นคุณน้ำฝนใช้รถของช่างปีดา301
ดูครับที่3ครับ
มือใหม่อีสานรถเข้าสู่เกตสตาร์ทณเวลานี้นะครับ ที่3จะเป็นทีมงานของกว้างหรือเปล่า
มาดูที่ 4นะครับ ที่4นะครับที่5
ที่4 24 ที่ 5นะครับรอบแรกผ่านไปยังเป็นเจ้าพีม04นำอยู่
ที่ 6 นะครับ
มือใหม่อีสานเอารถเข้าเกตสตาร์ทเลยนะครับเอารถเข้าเกตสตาร์ทเลย
มาดูผู้นำนะครับ ถือว่าขาดแล้วครับผู้นำครับเลดี้นะครับ
นะครับรอบที่2กำลังจะมายังเป็นเจ้าพีมนำยาวๆนะครับ
มาดูครับยาวเลยครับยาวถือว่าขาดเลยครับ
เป็นรถที่ทำมาสมบูรณ์แบบสำหรับ WR 150 คันนี้นะครับ
ขาดเลยนะครับที่ 1ครับ
มือใหม่อีสานเอารถเข้าเกตสตาร์ทนะครับ
ที่2นะครับ
แจ้งมาในรายการทั้งหมด9คัน
ใช้รถ CRF นะครับ300มา ที่3นะครับ มายังครับที่3
โดดเท่ากับ มือใหม่เปิดหมวกนะครับสำหรับเบอร์ 23 เจ้าพีม
KX 140เกิน150ที่4นะครับมาดูที่4
ที่2เป็นเบอร์ 94 นะครับใช้รถ 301 นะครับคุณน้ำฝน
CI ทีมงานกว้างๆนะครับใช้รถ KX นะครับ230มาดูผู้นำนะครับโอ้ยังนำผมว่านำหันหาขาดเลยนะครับ
มือใหม่อีสานนะครับมือใหม่อีสาน
ที่2
รอบที่3นะครับกำลังจะมาที่2ยังเป็น301นะครับรถนะครับแต่เบอร์คนขี่เป็นเบอร์94ห่างมากสำหรับเบอร์23กับเบอร์94นะครับสมัครที่เต็นท์รับสมัครให้พร้อมเลยนะครับไม่มีการสมัครหน้าเกตนะครับ นะครับเป็นความมันที่ระเบิดขึ้นใน2รุ่นแล้วนะครับสำหรับรุ่น 50 ซีซีกับเลดี้ นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นชั้นนำก็น่าจะเป็นเบอร์23เบอร์301
น่าจะเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับ น่าจะโดนน็อกไปแล้วนะครับ
เอาไล่ที่กันแล้วไล่น็อกรอบซะด้วย
โดนน็อกไปแล้วนะครับเพื่อน
นะครับสำหรับมือใหม่อีสานตอนนี้นะครับ29 32จากบึงกาฬเบอร์3เจ้าโน่เบอร์37รัตภูมินะครับเจ้าแคมปัสเบอร์4จากเมืองเลยของดีมลซีซี1ทีมเจ้าภาพส่งเข้าประกวด9 89เจ้าโจ้
บ่ฟังเลยเด็กน้อย
นะครับ 28
<laughs> ขี่ตามเลยว่ะ
โอปอ ชื่ออะไร จะเพิ่ม
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
13 ไอ้แบงค์